คปภ.ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัย ร่วมรณรงค์ความปลอดภัยการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ เดินทางปลอดภัย ประกันภัยพร้อมดูแล นายชูฉัตรประมูลผล เลขาธิการคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ความปลอดภัยการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเล็งเห็นความสำคัญของการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยเน้นย้ำความสำคัญของการประกันภัยการเดินทาง การประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคล และการประกันภัยรถยนต์ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่จะช่วยสร้างความมั่นใจและความอุ่นใจในการเดินทางได้มากยิ่งขึ้น จึงได้จัดทำ Micro Insurance กรมธรรม์ประกันภัยปีใหม่สุขกายสุขใจที่ให้ความคุ้มครองสูงสุด หนึ่งแสน บาท และกรมธรรม์ประกันภัยบ้านปลอดภัยให้ความคุ้มครองสูงสุด สามหมื่น บาท โดยทั้งสองกรมธรรม์มีเบี้ยประกันภัยราคาถูกเพียง สิบ บาท มีระยะเวลาคุ้มครอง สามสิบ วัน โดยสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอ โอ ไอ ซี ดอ โอ อาร์ ดอ ที เอช และบริษัทประกันภัยที่เข้าร่วมโครงการ นอกจากนี้ สำนักงานคปภ.และภาคธุรกิจประกันภัยยังได้ร่วมกันบริจาคโลหิตทั่วประเทศ ในโครงการรวมพลังประกันภัยให้โลหิต มอบให้แก่สภากาชาดไทย เพื่อใช้สำรองโลหิตกรณีฉุกเฉินช่วงเทศกาลหยุดยาว โดยสามารถรวบรวมโลหิตสำรองได้กว่า หนึ่งล้านห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย ซีซี และมีการสาธิตการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จากมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน มาร่วมถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชน ในการช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกระบวนการในการบริหารความเสี่ยงที่สำคัญ
สำนักงานคปภในช่วงเทศกาลต่างๆที่เป็นวันหยุดยาวเช่นเทศกาลปีใหม่อย่างนี้หรือเทศกาลสงกรานต์นะครับเราจะมีการออกกรมธรรม์อุบัติเหตุนะครับเอ่อเอ่อราคาถูก Micro Insurance คือประมาณสิบบาทเท่านั้นนะครับหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับมีบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถซื้อได้ คุ้มครอง หนึ่งแสน บาทในกรณีเกิดอุบัติเหตุนะครับเรื่องนี้อยากจะฝากประชาชนคนไทยไว้นะครับว่าประการแรกคือช่วงปีใหม่เป็นช่วงที่เราเดินทางกัน นะครับไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับพาครอบครัวไปหรือจะไปเที่ยวคนเดียวก็ตามทีอะไรก็ตามทีนะครับการโดยสารการโดยสาร เส้นทางการโดยสารต่างๆของเราเราจะไปทางรถทางเรือทางรถไฟหรือว่าทางเครื่องบินอะไรก็ตามทีแต่ว่าแล้วถ้าเรามีเครื่องมืออันหนึ่งเรียกว่าการประกันภัยเพื่อบรรเทาความเสียหายต่างๆไว้เมื่อเกิดอุบัติเหตุอย่างนั้นเราก็อุ่นใจว่าเรามี คนดูแลเรานะครับในช่วงเกิดเหตุประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับจริงๆไม่เพียงเฉพาะเรื่องเท่านี้เรื่องนี้นะครับในการเดินทางของเราถ้าเราเดินทางโดยรถนะครับขอประชาชนทุกคนนอกจากจะตรวจสอบสภาพรถแล้วนะครับว่ามีความพร้อมนะครับตรวจสอบกรมธรรม์ประกันภัยรถรถประกันภัยของท่านด้วยไม่ว่าจะเป็นการประกันภัยรถภาคบังคับหรือการประกันภัยรถภาคสมัครใจที่ท่านมีอยู่ในเวลานี้นะครับว่ายังมีความคุ้มครองอยู่นะยังไม่ขาดต่ออายุนะนะครับเอาละครับเมื่อทุกอย่างเตรียมตัวพร้อมหมดแล้วเตรียมตัวที่ตัวเองเราต้องมีความแข็งแรงเพียงพอนะครับไปเที่ยวปีใหม่อย่างนี้นะครับอาจจะมีความสมบูรณ์สมบัติบ้างเพราะถ้าเกิดพลาดพลั้งไปอะไรไปนะเกิดหลับในไป ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติอุบัติเหตุเกิดตนเองหรือคนที่เรารักหรือบุคคลภายนอกได้เพราะฉะนั้นช่วงปีใหม่นี้นะครับขอให้ท่านเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับเที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับคนที่คนเที่ยวอย่างมีความสุขคนที่เรารักนะครับแล้วก็มีประกันภัยเป็นเครื่องอุ่นใจในการเดินทางด้วยครับในช่วงสิบวันอันตรายนี้นะครับสำนักงานคปภ.ทั่วประเทศไม่ปิดทำการนะครับเราเปิดเริ่มเปิดทำงานตามปกตินะครับตั้งแต่เช้าจนเย็นเราจะไปร่วมกับศูนย์ปลอดภัยทางถนนของกระทรวงคมนาคมในทุกๆที่นะครับเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกเมื่อเกิดเหตุภัยเกิดขึ้นนะครับบริษัทประกันภัยที่รับแจ้งแล้วเนี่ยคปภ.จะช่วยดูแลภัยต่างๆนี้ด้วยให้ประชาชนรับความคุ้มครองตามกรมธรรม์ตัวเองมีอยู่ให้เร็วที่สุดนะครับ ทุกคนในภูมิภาคสำนักงานภูมิภาคของเราพร้อมรองรับเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วเรามีประมาณหกสิบแห่งกว่าแห่งทั่วประเทศเราเปิดตลอดเวลาตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับเพื่อช่วยดูแลประชาชนจากการเดินทางครั้งนี้ด้วยครับ วันปีใหม่นี้นะครับในนามของสำนักงานคปภ.นะครับขออวยพรปีใหม่ให้ประชาชนทั่วประเทศนะครับมีความสุขนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขปราศจากอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บใดๆนะครับขอให้ท่านมีความสุขร่างกายแข็งแรง รวมทั้งคนที่ท่านรักและครอบครัวของท่านตลอดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ